สวัสดีครับวันนี้เราพบกับ ช่อง Atomos CH นะฮะวันนี้เราจะมา ตามหาเมลทัน EP 2 นะครับ ดูซิว่าเราจะได้ไหมรอบที่แล้วเราไม่ได้นะฮะ ต้อง64กองรอบนี้ประมาณสัก40กองได้มั้ง น่าจะได้อยู่นะถ้าไม่ได้ผมก็ไม่ทำแล้วแหละจริง ยากเกินนะครับ เดี๋ยวผมจะแจกเอาละกัน อยู่ไหนนะเนี่ย ผมจะแจกเป็นตัวงี้แล้วกันถ้ารอบนี้ไม่ได้นะทุกคน เป็นไง ผมจะแจกนะถ้าเกิดว่าอันนี้ไม่ได้จริงนะผมจะแจกนะฮะตัวนี้ ผมก็ขุดนานอยู่นะขุดประมาณสัก4 ชั่วโมงได้เลยมั้งเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูนะฮะเดี๋ยวเรามา แป๊บนึงนะเดี๋ยวรอก่อน คือมันขุดนานอ่ะผมใช้แค่40กองผมเมื่อยนะประเด็นนะ ใช้ขุดกัน2คนนะขุดกับ คนนู้นอยู่หลังคา มันนานมากนะ ก็จะเสร็จก็จะอะไร คือไม่คิดว่ามันจะยากขนาดนี้เพราะว่า รอบที่แล้ว64กองก็ไม่มีติดเลยอะสักตัว หรือว่าดวงก็ไม่มีนะสงสัยต้องพกดวง เดี๋ยวเราไปดูตอน ที่มันใกล้เสร็จ นะครับตอนนี้เราก็เสร็จหมดแล้วนะครับนี่เสร็จทุกอันแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองดึงกันดูนะ ไม่ใช้ดวงแล้วทุกคน ถ้าได้ก็อวยพรให้ผมด้วยนะครับทุกคน ไม่ออก ไม่ออก สักตัวสิ ไม่ออก จะออกไหม
เกิดแล้วครับเกิดแล้วครับ
เกิดแล้วทุกคน
เกิดแล้วครับ
เกิดแล้วนะตัวหนึ่ง นี่ กี่ก้อนเอง4มั้ง4ก้อนนะผมใช้ดวงจัดอะทุกคน
วันนี้น่าจะดวงดีครับ
มันจะหายปะถ้าเกิดว่ายังไม่นั่นอะ
จับไว้ก่อนก็ได้ครับแล้วค่อยไป
จับไว้ก่อนนะแป๊บหนึ่งนะ มันเวล5เองอะเดี๋ยว อันนี้ตีดีกว่า
อ่าระวังมันตีมันมีท่าตีตัวเองด้วยนะครับ
เอาเหรอ
ครับ
เวรกรรมเอาบอลพี่ไม่มี เจ็บแหละ
กดหนีก่อนก็ได้ครับ
หนีไม่ออกอะ ทำไงอะ เอาบอลยัดตัวพี่ได้ปะ
เอ็นเบเทิล เอ็นอ้าวมีบอลอยู่ได้ครับ
มา ใช่แล้วเดี๋ยวบอลจับใช่ไหม จะติดไหม ไม่ติดนะ ไม่ใช่มีท่าตีตัวเองตายนะ
หนีก่อนนี่หนีก่อนได้มันมีท่าตี
อ๋อเหรอ
ระวังมันตีตัวเองได้ด้วยถ้าจับนานๆ
เออ เนี่ยมันหนีไม่ได้นี่
End Pattern พี่
ยังไงนะ ทับ E E N E N D
E N D B T
B B T โอเค จริงๆใช้เลเวลบอลก็
ไม่ต้อง
คลิกบอลก็จับได้ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย เฮ้ย
จับยากด้วยนะครับ
เฮ้ย map bug เฝ้าพี่ก่อนนะ map bug
ครับมันเป็นเทพมายา
ต้องตีให้เลือดแดงปะ
ไม่พี่จับไปเรื่อยๆเพราะมันตีตัวเองได้ไง
นั่นไง map bug อีกแล้ว
ถ้าตี
ไม่เป็นไร อุ้ย
ถ้าจับนานๆเดี๋ยวพี่คอยดูเดี๋ยวมันจะตีตัวเอง
ตายปะทีเดียวอะ
ไม่พี่มันจะตีติดแล้วเราค่อยหนีก็ได้แล้วค่อยจับใหม่
โอ้โหจับอย่างยากอะดูดิ โอ้ย จะได้ไหมเนี่ย เฮ้ยติดดิไม่ติด3 ครั้งละเมื่อกี้ ติดไหมไม่ติด อันต้าบอลบ้าง ติดไหม อย่านิ่งติดไหมไม่ติดว่ะ ครั้งเดียวเองบอล
เฟี้ยงไปเรื่อยๆพี่ ใช้เลเวลบอลก็ได้พี่ถ้าตัวเลเวล100อ่ะ
ใช่ ติดไหม โอ้โหเชื่อไม่ติดเลยมันบัฟอะ ติดเอ้า ไม่ได้ว่ะจับหลุดตลอดเลย
นะธรรมดาพี่
จับยากจัด หนึ่ง โอ้โหสอง เอ็มบอลเลยไหม <laughs> เอ็มบอลเลยไหม
แนะนำเอ็มบอลครับง่ายสุดแล้ว
สาม สี่โอ้โห ถ้าเกิดเกิน10 turn นี้ใช้ timer ball ใช่ปะ
ใช่พี่ถ้านานๆพอเริ่มนานปุ๊บก็ใช้ทำน้ำบอล
กี่ turn แล้วเนี่ยเยอะแล้วนะ จับได้ไหมจับไม่ได้
ใช้เลเวลบอลอะพี่
อืม
ก็มันก็ยากอยู่ดีแหละ
ใช่ สองรอบ ถ้าจับได้ไหมเนี่ยวันนี้ จับได้ไหมเนี่ย จับได้ไหมจับได้ไหม อีกได้แล้วได้แล้วได้แล้ว เชด เมลทัน เชดโล เดี๋ยวแมปพี่บักวะเดี๋ยวมาใหม่ เป็นไรบักวะ กี่กองนะ5 กองใช่ไหม
เก้าจะอัพล่างเลยไหม
ยัง
ใช่
มันจะอัพให้เลยเหรอหรือว่าไง
ถ้าอัพเลยอะ ใช่อัพได้เลย
เดี๋ยวเก็บ
พี่ดึงมาประมาณสักหกกองมั้งหกเจ็ดกอง 400อัน
เผื่อเกิดเผื่
แต่ถ้าพี่อยากให้เกิดอีกก็ดึงก็เรื่อยๆเผื่อเกิดอีก
อเกิดอีกใช่ไหมเนี่ย อ่ะ เกิดนะเกิดจะได้แจก ดวงหมดแล้วเปล่าวะเนี่ย
ต้องเปลี่ยนคนดูว่าพี่
ลองเปลี่ยนไหมลองดึงดิลองดึงดิ ออกปะเดี๋ยวดูให้ เผื่อออกเผื่อออก จะออกไหมเนาะ จะออกไหมเนาะ เฮ้ยอย่าบอกนะออกตัวเดียวอ่ะ พี่ว่าออกตัวเดียวแน่เลย <laughs> เอ้ยออกตัวเดียวรวมๆแล้วประมาณกี่กล่องนะ100กว่ากล่องเนาะนี่ไงออกแล้วออกแล้วออกตัวแล้ว ตัวโคตรเล็กดูดิ เดี๋ยวพี่เก็บเหล็กก่อน ไหนไหนไหนเอา auto save ด้วย ตัวโคตรเล็ก โอ้ย auto save
ถ่ายรูปใหม่ป่ะพี่ ถ่ายกับตัวจริง
<laughs> เอาดึง อันนี้ออก มา เกิดแล้ว จับเหมือนเดิมใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ตัวอย่างเล็กเลย คลิกบอลลูกแรกเผื่อเจ็บเผื่อจับได้ หนึ่ง น่าจะยากอะ จับอีกยาว โอ้ ทำไมรอบนั้นเราไม่เกิดเลยเนาะ
น่าจะ ที่พื้นที่หรือเปล่าครับนี้ลองเราเปลี่ยนพื้นที่ดู
คืน น่าดิ ใช่เพราะตอนเมื่อกี้เรา Extreme Hill ไง
น่าเกี่ยวกับไบโอ
เรามาที่แผน จับได้ไหมเนี่ย จับได้ไหมเนี่ย เหลือไม่กี่กองแล้วดิใช่ไหมที่คิดไว้น่าจะเหลือไม่กี่กองแล้ว จับได้ไหมจับได้ไหม มันต้องหลับกันจับโอ้โหไม่ได้วะ จับยากอยู่นะ หนึ่งสอง สาม หลุด หลุดนะ สาม โอ้โหหลุดอีกอะ ดวงบอลโคตร หนึ่ง สอง ไม่ติด ติดไหมติดไหมไม่ติด ไม่ติดอ่ะ โคตรนานอ่ะจับตัวหนึ่งนานมากอ่ะ เดี๋ยวก็ไปตอนที่จับได้เลยแล้วกันนะฮะ ตอนนี้เราก็ได้อ้าวได้ดิโต้มาด้วยทุกคน
ใช่เหรอพี่
นี่ทุกคนผมได้ดิโต้มาด้วย
ของแถมวะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงทำไมเมลทันมันหายไปไหน
อ๋อ
เดี๋ยวผมเปิด PC
เออดิโต้มันแปลงเป็นเมลทันเปล่าพี่
แป๊บนึงนะ
น่าจะใช่ครับ
เอาเหรอ
เออ
อ้าว
ใช่ครับถ้าเผาเหล็กกว่านี้ก็มีโอกาสดิโต้เกิดแทนด้วย
อ๋อดิโต้แปลเป็นเมลทัน อ้าว เชด สรุปว่าคือไม่ได้เมลทันได้ดิโต้แทน
มาได้มาตัวหนึ่งแล้วดิ
เดี๋ยว ดึงก่อนดึงก่อนถ้าเกิดว่าคนอื่นดึงมันจะคนซ้ำ
อันนี้ไม่แน่ใจพี่ต้องลอง
จะเกิดปะ
ลองว่าดวงคุณยังเหลือเปล่า
มีใครจะดึงไหม ได้เผื่อเกิด เผื่อเกิด เกิดแล้วบอกด้วยนะ เอาหมดแล้วนี่เอายัง
ไม่
เกิดปะ
เงียบกริบ
สรุปว่าเกิดตัวเดียวนึกว่าเกิดสองตัว หมดแล้วอ่ะ ยัง หมดแล้วนะ
เงียบกริบครับ
หมดแล้วเงียบกริบ สรุปว่าได้ดิโต้ แล้วก็เมลทันก็แจกนะครับแจก ส่วนดิเตอร์เก็บไปบีทแทนนะ เดี๋ยวเช็ค IV ดิโต้ก่อน IV 63นะครับ โอเคฮะ เป้าหมายเรารู้ล่วงแล้วนะทุกคน แล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ